เช็คข่าวด่วนรัฐโอนเงินเยียวยาเงินช่วยเหลือเข้าบัตรประชาชน ห้าร้อย บาท ก่อนไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารในคลิปนี้พร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะส่วนใครที่กดติดตามแล้วนะคะไม่พลาดสิทธิประโยชน์ดีๆจากทางภาครัฐแน่นอนค่ะในคลิปนี้นะคะมาอัปเดตข้อมูลกันค่ะล่าสุดนะคะก็มีหลายๆคนสอบถามถึงข่าวนี้ค่ะการโอนเงินเยียวยาช่วยเหลือนะคนละห้าร้อยบาทผ่านบัตรประชาชนวันนี้จะรับเงินกันอย่างไรที่ไหนนะคะวันนี้เรามาฟังพร้อมๆกันเลยนะคะว่าข้อมูลนี้เป็นจริงหรือไม่และมีที่มาที่ไปอย่างไรค่ะก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์กรุงเทพธุรกิจด้วยนะคะไปหามาให้ทุกคนได้ฟังแล้วค่ะประเด็นเรื่องที่ว่ารัฐบาลนะคะโอนเงินเยียวยาเข้าบัตรประชาชนคนละห้าร้อยบาทตามที่มีการแชร์ข้อมูลถึงประเด็นโอนเงินช่วยเหลือนะคะทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะคะเขาได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังนะคะพบว่าประเด็นดังกล่าวนี้นะคะเป็นข้อมูลเท็จค่ะใครเคยดูคลิปวิดีโอนี้จากช่องทาง YouTube บ้างนะคะมาคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างค่ะหลายๆคนน่าจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างนะคะซึ่งข้อมูลจากช่องนี้นะคะมักจะเป็นข้อมูลเท็จค่ะจากที่มีการแชร์ต่อๆกันนะคะโอนเงินเยียวยาเข้าบัตรประชาชนคนละห้าร้อยบาทกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังก็ได้ตรวจสอบพร้อมให้ข้อมูลชี้แจงว่าเป็นข่าวสารที่เชื่อถือไม่ได้และไม่ใช่ข้อมูลประกาศจากหน่วยงานภาครัฐนะคะเนื่องจากทางรัฐเนี่ยยังไม่มีนโยบายโอนเงินเยียวยาเข้าบัตรประชาชนคนละห้าร้อยบาทตามที่กล่าวมาแต่อย่างใดนะคะดังนั้นเนี่ยก็ขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อและขอความร่วมมือนะคะไม่ส่งต่อคลิปดังกล่าวในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์นะคะเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องค่ะก็มีเว็บไซต์จากกระทรวงการคลังที่สามารถให้ทุกคนนะคะได้เข้าไปดูได้นะคะหรือ Facebook Fanpage นะคะซึ่งหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนหลายๆคลิปเลยนะคะเกดนำ Facebook Fanpage ของกระทรวงการคลังโดยตรงมาให้ทุกคนได้ดูนะคะไปกดติดตามรับข้อมูลจริงข่าวสารจริงกันได้หรือถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจอยากโทรสอบถามด้วยตัวเองนะคะก็โทรไปที่เบอร์หนึ่งหกแปดเก้าค่ะณปัจจุบันนะคะบัตรประชาชนใช้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นสำหรับคนที่ได้ลงทะเบียนผ่านเกณฑ์และก็รับสิทธิ์แล้วด้วยนะคะเงินเยียวยาอื่นๆนั้นยังไม่มีนะคะทุกคนถ้าหากว่ามีการโอนเงินเยียวยาจริงนะคะทางเพจก็ไม่พลาดนะคะนำมาฝากทุกคนก่อนใครแน่นอนค่ะใครฟังมาถึงตรงนี้นะคะฟังคลิปนี้แล้วก็ฝากบอกต่อกันไปด้วยนะคะข้อมูลข่าวสารต่างๆรับชมรับฟังจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้เท่านั้นค่ะสำหรับข้อมูลดีๆในคลิปนี้ก็นำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ